ตัวตลกตัวนี้กำลังเตรียมปล้นธนาคาร เขารีบเข้าไปในช่วงนาทีสุดท้ายก่อนที่สถานที่จะปิด เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าธนาคารอยู่นอกเวลาทำการ กลับมาพรุ่งนี้ ผลลัพธ์ฉันไม่เชื่อ เรามาทำงานล่วงเวลากันเถอะโอเคไหม โอเคฉันชอบแบบนั้นจริงๆ จากนั้นตัวตลกก็ถอดเสื้อของเขาออก เขาสวมระเบิดทั่วร่างกาย และเตือนเจ้าหน้าที่อย่าสร้างปัญหา เขาตอบตกลงทันที แต่เขาก็ส่งมอบอาวุธของเขาในเชิงรุกเช่นกัน จากนั้นจึงนำทางไปหาตัวตลกอย่างกระตือรือร้น หลังจากมาถึงล็อบบี้แล้ว เขาชักปืนออกมาแล้วบอกว่าเขาเป็นโจร แต่คนในนี้กลับมองข้ามไปเท่านั้น พวกเขาคิดว่าเขาสวมชุดนั้นที่นี่เพื่อแสดงตลก แม้แต่พนักงานธนาคารก็ยังยิ้ม แต่สิ่งนี้ทำให้ตัวตลกโกรธ เขายิงปืนขึ้นไปบนเพดานสองนัดติดต่อกันทันที ในเวลานี้ทุกคนตระหนักดีว่า คุณจะมาจริงเหรอ ทุกคนรีบนั่งลงแล้วเอามือกุมหัว ผู้จัดการส่งเสียงเตือนอย่างเงียบๆ จากนั้นตัวตลกก็หยิบถุงออกมา และขอให้พนักงานนำเงินไปใส่ พี่ชายที่อยู่ข้างๆเขาตัวแข็งทันที เธอยังไม่ได้ส่งใบเสร็จให้ฉันเลย ประกันไม่จ่ายเงินให้ฉัน แล้วเพื่อให้ทุกคนสบายใจ ตัวตลกถามพนักงาน ให้ใบเสร็จรับเงินทุกคน หลังจากนั้นเขาได้มอบหมายภารกิจให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มันคือการนำทุกคนมารวมกัน เขาก็ทำตามทันที หลังจากมอบกุญแจให้ตัวตลกแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เข้าไปรออยู่ที่นั่นด้วย ตำรวจได้เข้าล้อมธนาคารอย่างรวดเร็ว พวกสไนเปอร์พร้อมแล้ว พวกเขาคอยสังเกตความเคลื่อนไหวในธนาคารอยู่เสมอ ตัวตลกขอให้ผู้จัดการธนาคารถ่ายทอดข้อความของเขา ในอีก สิบห้า นาที กรุณาเตรียมรถโดยสาร รถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันและรถบรรทุกหนึ่งคัน ทุกครั้งที่คำขอเสร็จสิ้น เขาจะปล่อยตัวประกัน ปล่อยให้พวกเขาทำงานเร็วขึ้น ตัวตลกจงใจยิงปืนใส่กล้องวงจรปิด หลังจากได้ยินเสียงปืน ตำรวจข้างนอกจะไม่กล้าโจมตี แต่เราทำได้แค่เชื่อฟังเท่านั้น ตำรวจเสร็จสิ้นภารกิจอย่างรวดเร็ว ตัวตลกเตรียมเลือกตัวประกันคนแรก ในเวลานี้คนคนหนึ่งเครียดมากจนอาเจียนอย่างต่อเนื่อง กลิ่นนี้ฟุ้งไปทั้งธนาคาร สุดท้ายทุกคนก็ทนไม่ไหวอีกต่อไป ซึ่งเชิงรุกขอให้ตัวตลกพาเขาออกไป ที่กล่าวว่าชายผิวดำบางครั้งก็โชคดี หลังจากปล่อยตัวประกันแล้วหนึ่งราย ตำรวจกล่าวว่าสิ่งต่างๆเริ่มดีขึ้น ดังนั้นเขาจึงยังคงโต้ตอบกับตัวตลกต่อไป หลังจากนั้นภารกิจที่สองเสร็จสิ้นแล้ว ตัวตลกยังคงเลือกตัวประกันต่อไป ผู้บริหารก้าวขึ้นมาในเชิงรุก และนำนาฬิกาทองคำแท้ สิบแปด เค ของเขาออกมา เขากระซิบกับตัวตลก นาฬิกาเรือนนี้มีราคาแพงมาก มันจะตกเป็นของเขาหากฉันถูกปล่อยตัว ตัวตลกปฏิเสธทันที และบอกว่าเป็นการเอาเปรียบอย่างไม่เป็นธรรม แล้วเอาเงิน สามร้อย เหรียญออกไป ที่จะซื้อกลับมา ด้วยวิธีนี้พวกเขาจะไม่เป็นหนี้กัน หลังจากทำรายการสำเร็จ ตัวตลกมาต่อหน้าสาวผมบลอนด์ก่อนที่เขาจะเปิดปาก หญิงสาวดุเขาจากหัวจรดเท้า จากภายในสู่ภายนอก จากบุคคลในหน้าแรกของสมุดทะเบียนบ้าน ถึงบรรพบุรุษของตัวตลกทั้ง สิบแปด รุ่น ขณะที่เขาเฝ้าดูอารมณ์ของเขาค่อยๆสูญเสียการควบคุม ผู้คนกลัวว่าตัวตลกจะฆ่าชีวิตทุกคน เขาจึงเสนอที่จะพาหญิงสาวออกไปทันที เธอได้รับการปล่อยตัวเช่นนั้น มาจากความมีน้ำใจ ตัวตลกปล่อยอีกคนผมหยิก คุณสองคนตื่นเต้นมาก พวกเขาบรรยายถึงอาชญากรรมของเขา เหมือนปีศาจ หัวหน้าตำรวจให้ความมั่นใจแก่พวกเขาอย่างต่อเนื่อง และบอกให้ทั้งสองรีบกลับบ้านไปหาแม่ จากนั้นเขาก็โทรต่อไป แต่ไม่มีใครรับโทรศัพท์ หลังจากนั้นเขารู้สึกลังเล ขณะที่พวกเขากำลังจะโจมตี ตัวตลกโทรมา แต่อยู่อีกด้านหนึ่งของบรรทัด เป็นคนที่ถูกปล่อยตัวมาก่อน ปรากฏว่าเขาเป็นตัวตลก ตัวประกันทั้งสามคนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด เพื่อยืดเวลาต่อไป เขาจงใจโต้ตอบกับตำรวจ แต่ในเวลานี้ ผู้สมรู้ร่วมคิดบีบแตรโดยไม่ตั้งใจ ผบตำรวจก็สังเกตเห็นทันที ทำไมมีแตรรถอยู่ในธนาคาร หลังจากสังเกตเห็นความผิดปกติ ผบตสั่งโจมตีทันที อย่างแน่นอน โจรไม่ได้อยู่ที่ธนาคารอีกต่อไป เขาจึงออกหมายจับสามคนทั่วเมืองทันที ในเวลานี้พวกเขากำลังขับรถออกไปอย่างรวดเร็วจากนั้นทั้งสามคนก็พบกับการก่อสร้างระหว่างทางไปสนามบิน พวกเขาไปผิดทางโดยไม่ได้ตั้งใจ ในยามฉุกเฉิน พวกเขาพบชายคนหนึ่งพร้อมแผนที่ แต่โดยไม่คาดคิด ที่ชายคนนี้ก็เป็นเพื่อนร่วมงานของพวกเขาด้วย เขาชักปืนออกมาเพื่อปล้นทั้งสามคนทันที หลังจากค้นหามาหนึ่งชั่วโมง เขาได้เงินเพียงสี่เหรียญเท่านั้น พวกเขาใส่เงินทั้งหมดไว้ล่วงหน้า จากนั้นทั้งสามคนจะสุ่มเลือกครอบครัว จากนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าและเตรียมตัวออกเดินทาง ณ ตอนนี้อาคารฝั่งตรงข้ามถูกไฟไหม้กระทันหัน รถของพวกเขาจอดอยู่ข้างๆที่หน่วยดับเพลิงปฏิบัติหน้าที่ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจึงพังกระจกรถและผลักออกไปทันที สามคนมองด้วยสายตาเบิกกว้าง รถของฉันถูกผลักลงจากภูเขาอย่างช่วยไม่ได้ หลังจากสูญเสียช่องทางการคมนาคม พวกเขาสามารถเรียกแท็กซี่ได้ โดยที่ไม่รู้ตัว คนขับเป็นคนตาบอดสี เขายังคงขับรถอยู่ในขณะที่ไฟแดง คุณขับรถประเภทไหน คุณได้ใบขับขี่มาได้ยังไง ฉันซื้อมัน เขาทรุดตัวลงอย่างสมบูรณ์ เพราะกลัวตำรวจจะขวางทาง ฉันจึงกระโดดลงไปทันทีขณะที่รถกำลังวิ่งอยู่ ส่งผลให้ไม่สามารถหยุดได้ทันที แต่ดันไปชนกำแพงสลบไป ผู้คนก็รุมล้อมเขาอย่างรวดเร็ว ผู้คนเพิ่มมากขึ้น คนขับจึงวิ่งหนีด้วยความตื่นตระหนก หลังจากเห็นตำรวจปรากฏตัว เขาหันกลับมาอย่างรวดเร็ว แล้วเขาก็คุกเข่าลงมอบตัว สิ่งนี้ช่วยให้ทั้งสามคนซื้อเวลาได้ พวกเขารีบพาผู้สมรู้คิดออกไป แต่บังเอิญก้าวเข้ามาแทนที่องค์กรปฏิกิริยา เพราะฉันไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร ผู้ต่อสู้จึงชักปืนออกมาถามจุดประสงค์ของคนสามคนที่มาที่นี่ เพื่อคลายความสงสัย กริมมีความคิด เขาบอกว่ามาทวงหนี้ ในขณะเดียวกันบุคคลในองค์กรก็เป็นหนี้เงินจำนวนหนึ่งเช่นกัน เขาถามว่าทำไมจอนไม่มาครั้งนี้ กริมกล่าวว่า วันนี้จอนอารมณ์ไม่ดี เขาเพิ่งเอาชนะน้องชายของเขา และตักเตือนพวกเขา ถ้าวันนี้คุณไม่จ่ายหนี้ ฉันจะนำผู้คนไปปลิดชีวิตพวกเขา เขาให้ความร่วมมือทันที และถอนเงินได้อย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นทั้งสามคนก็รับเงินและเตรียมขึ้นรถโดยสารเพื่อหนีไป คนขับเป็นคนหัวโบราณ เขาต้องการการเปลี่ยนแปลง ไม่มีทางอื่นแล้วกริมทำได้แค่วิ่งไปซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อแลกเงินเท่านั้น แต่มีตำรวจสองคนยืนอยู่ใกล้ๆ ณ ขณะนี้ คนทวงหนี้ชื่อจอนเข้ามา หลังจากได้ยินว่ามีคนทวงหนี้คืนแล้ว เขาจึงดึงลูกหนี้ออกมาต่อสู้กับเขา คนหนึ่งคนในองค์กรทันเวลาที่จะพบกริม เขาชี้ให้จอนทันที กริมรีบวิ่งไปที่รถบัสทันที จอนไล่ตามไปตลอดทาง เมื่อฉันเห็นเขาวิ่งไล่รถเมล์ตำรวจเชื่อว่าเขาเป็นอาชญากรที่หลบหนีไปได้ ฉันก็เลยจับมันทันที แต่เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพียงว่าเขาไม่ใช่คนที่ตำรวจกำลังมองหา หลังจากนั้นสามคนก็เดินทางไปสนามบิน ทันทีที่ก้าวขึ้นเครื่องบิน พวกเขาเห็นตำรวจชักปืนออกมา แล้วเดินเข้ามาหาฉัน เมื่อพวกเขากำลังจะมอบตัว ชายที่นั่งข้างเขาลุกขึ้นยืน ปรากฏว่าเขาคือเป้าหมายของตำรวจ เขาเคยเป็นหัวหน้าแก๊งสเตอร์ หลังจากรู้ว่าตำรวจกำลังมุ่งเป้าไปที่เขาเขาก็เตรียมที่จะหลบหนี เขามาจับกุมเขาหลังจากได้รับข่าว ฉากนี้จึงเกิดขึ้น หลังจากที่ได้เห็นสิ่งนั้นแล้ว สองคนไปช่วยทันที ด้วยการสนับสนุนของพวกเขา นายอำเภอได้หลบหนีจากคนร้าย ในช่วงที่เกิดความวุ่นวาย ปืนตำรวจตกหน้าประตูห้องน้ำ เมื่อเขากำลังจะหยิบมันขึ้นมา มีหญิงสาวออกมาจากห้องน้ำทำให้เขาหมดสติ ทั้งสองมองหน้ากัน และเข้าใจได้ทันที เพราะทั้งสามคนปลอมตัวมา ตำรวจจึงไม่สามารถรับรู้ได้ ก่อนออกเดินทาง นายอำเภอ เขายังยกย่องพวกเขาว่าเป็นพลเมืองดี สุดท้าย ชายหนึ่งคู่และหลอดไฟหนึ่งดวง ขึ้นเครื่องบินไปอเมริกาภายใต้สายตาของผู้บัญชาการตำรวจ